กระแสข่าวลือเรื่องการเปลี่ยนมือเจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหลังจากเตอร์กิอาราชิกเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลซาอุดิอาระเบียและผู้ทรงอิทธิพลในวงการกีฬาออกมาโพสต์เป็นในว่าสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกกำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาให้กับนักลงทุนรายใหม่แม้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือจากกลุ่มทุนซาอุแต่โพสต์ของอาราชิกทำให้แฟนบอลทั่วโลกเริ่มจับตามองอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเมื่อเจ้าชายมิชานบินอัลซาอุดสมาชิกในราชวงศ์ซาอุได้ตอบกลับโพสต์ดังกล่าวด้วยอีโมจิไฮไฟซึ่งหลายฝ่ายมองว่าอาจเป็นสัญญาณยืนยันความสนใจจริงจากฝั่งตะวันออกกลางเตอร์กิอาราชิกซึ่งก็เป็นโปรโมเตอร์มวยชื่อดังและผู้ทรงอิทธิพลในวงการกีฬาของซาอุดิอาระเบียเขาได้ทำการโพสต์ข้อความบนแพลตฟอร์ม X หรือ Twitter โดยระบุว่าข่าวดีที่สุดที่ผมได้ยินวันนี้คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในขั้นตอนขั้นสูงของการขายให้กับนักลงทุนรายใหม่ผมหวังว่าเจ้าของใหม่จะดีกว่าคนก่อนๆซึ่งโพสต์ดังกล่าวกลายเป็นไวรัลในเวลาไม่นานโดยที่มียอดเข้าชมทะลุ ห้า ล้านครั้งและสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลปีศาจแดงทั่วโลกสำหรับกลุ่มนักลงทุนที่อาราชิกอ้างถึงนั้นก็มีฐานอยู่ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และมีการติดต่อพูดคุยกับตำนานของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคนเพื่อร่วมลงทุนในดีลนี้แต่อย่างไรก็ตามแหล่งข่าวภายในสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ทำการเผยว่ายังไม่มีการรับทราบหรือยืนยันเกี่ยวกับการเจรจาดังกล่าวอย่างเป็นทางการแม้ทางกฎหมายจะเปิดโอกาสให้ผู้สนใจเข้าพูดคุยกับเจ้าของสโมสรได้โดยตรงก็ตามสำหรับราคาของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปัจจุบันครอบครัวเกลเซอร์ได้ประเมินมูลค่าสโมสรเอาไว้สูงถึง ห้าพัน ล้านปอนด์ถึงแม้ว่าจะมีผลงานในสนามที่น่าผิดหวังและก็ยังไม่ได้ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสำหรับโครงสร้างการถือหุ้นในปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตระกูลเกลเซอร์ยังคงเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของสโมสรโดยในปี สองพันยี่สิบสี่ พวกเขาได้ขายหุ้นจำนวน ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้กับเซอร์จิม แรดคลิฟนักธุรกิจชาวอังกฤษในมูลค่า หนึ่งจุดสองห้า พันล้านปอนด์ซึ่งข้อตกลงดังกล่าวก็มีเงื่อนไขสำคัญเรียกว่าลากยาวโดยมันเป็นข้อกำหนดในสัญญาของผู้ถือหุ้นที่ให้สิทธิผู้ถือหุ้นรายใหญ่ในการบังคับให้ผู้ถือหุ้นรายย่อยขายหุ้นของตนในราคาและเงื่อนไขเดียวกับผู้ถือหุ้นรายใหญ่เพื่อให้ผู้ซื้อสามารถซื้อบริษัททั้งหมดได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสิทธินี้ช่วยให้ผู้ถือหุ้นรายใหญ่สามารถปิดดีลการขายบริษัทได้โดยไม่ต้องกังวลว่าผู้ถือหุ้นรายย่อยจะคัดค้าน ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ก็เป็นการระบุว่าหากครอบครัวเกลเซอร์ยอมรับข้อเสนอการขายหุ้นส่วนใหญ่จากกลุ่มทุนใด แรตคลิฟจะต้องขายหุ้นของตนหรือชำระเงินในมูลค่าที่เท่ากันเพื่อรักษาความสมดุลของการถือหุ้น ทั้งนี้ก็ยังไม่มีสัญญาณใดจากทั้งเกลเซอร์หรือแรตคลิฟว่ากำลังเตรียมขายหุ้นของตนในเวลานี้ กับข่าวที่เกิดขึ้นก็มีคำถามตามมาว่าถ้าหากมีการเทคโอเวอร์จากกลุ่มทุนซาอุดิอาระเบียจริงจะเป็นอย่างไร ซึ่งมันอาจจะทำให้อนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะพวกเขาจะได้ทั้งอำนาจเงินระดับที่ไม่จำกัด หากซาอุเข้ามาถือหุ้นหรือเทคโอเวอร์เต็มรูปแบบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่มีพลังการเงินมหาศาลในพรีเมียร์ลีกเทียบเท่ากับแมนเชสเตอร์ซิตี้และนิวคาสเซิลความสามารถในการลงทุนในตลาดนักเตะอาจเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดโดยเฉพาะกับโครงการปรับปรุงสนามโอลด์แทฟฟอร์ดและแผนสร้างสนามซ้อมแห่งใหม่ซึ่งเคยติดปัญหาด้านงบประมาณและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจกลับมาใช้เงินแบบซูเปอร์คลับอีกครั้งเช่นดีลซื้อนักเตะระดับท็อปแบบไม่ต้องกังวลค่าใช้จ่ายการเสริมแกร่งทั้งสนามและโครงสร้างทีมซาอุขึ้นชื่อในด้านการบริหารเชิงระบบและการลงทุนเชิงกลยุทธ์ในวงการกีฬาตัวอย่างเช่นการพัฒนาซาอุโปลีกที่สามารถดึงซูเปอร์สตาร์ระดับโลกมาร่วมลีกได้ถ้าหากมีการบริหารแบบเดียวกันนี้กับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรจะไม่เพียงแต่มีงบซื้อนักเตะแต่ยังรวมถึงการยกระดับศูนย์ฝึกเยาวชนการพัฒนาเทคโนโลยีด้านกีฬาและการสร้างแบรนด์ระดับโลกในเชิงธุรกิจคาดว่าผู้จัดการทีมอย่างรูเบน อโมริมจะได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ทั้งในแง่โครงสร้างทีมและทีมงานเบื้องหลังปัญหาในเรื่องของอัตลักษณ์และแรงกดดันจากแฟนบอลแม้ว่าแฟนบอลส่วนหนึ่งจะดีใจกับเงินทุนมหาศาลที่จะหลั่งไหลเข้ามาแต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่กังวลเรื่องการสูญเสียจิตวิญญาณของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีเอกลักษณ์ในฐานะทีมที่สร้างประวัติศาสตร์ความยั่งยืนและเยาวชนจากอะคาเดมี่การที่สโมสรอาจกลายเป็นโครงการลงทุนจากรัฐต่างชาติอาจทำให้แฟนบอลรุ่นเก่ารู้สึกไม่เชื่อมโยงเหมือนเดิมผลกระทบต่อพรีเมียร์ลีกและฟุตบอลยุโรปหากดีลนี้เกิดขึ้นจริงพรีเมียร์ลีกจะมีสโมสรที่ได้รับการสนับสนุนจากตะวันออกกลางถึงสามทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนิวคาสเซิลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งอาจเปลี่ยนสมดุลของลีกอย่างถาวรบรรดาทีมใหญ่ที่เคยครองตลาดอย่างลิเวอร์พูลอาร์เซนอลหรือเชลซีอาจต้องเผชิญการแข่งขันในระดับใหม่ที่ไม่ใช่แค่ในสนามแต่รวมถึงสนามการเงินด้วยในยุโรปเองยูฟ่าต้องพิจารณากฎการถือครองหลายสโมสรอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มทุนเดียวกันมีอิทธิพลต่อหลายทีมในการแข่งขันเดียวกันเช่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่มันก็อาจจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคใหม่กลายเป็นซูเปอร์แบรนด์โลกอีกครั้ง ถ้าซาอุเข้ามาจริง โครงการรีแบรนด์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจเกิดขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ สนาม แพลตฟอร์มดิจิทัล ไปจนถึงกิจกรรมระดับโลกในตะวันออกกลาง สโมสรอาจกลายเป็นหน้าต่างของซาอุดิอาระเบียในการเชื่อมโยงโลกฟุตบอลกับเศรษฐกิจเช่นเดียวกับที่พวกเขาทำกับ เอฟ วัน ซึ่งการกลับมายิ่งใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจเป็นการกลับมาสู่จุดสูงสุดที่มีพลังของน้ำมันและทุนซาอุหนุนหลังสำหรับข่าวลือนี้อาจจะยังอยู่ในระดับการคาดการณ์แต่การที่มีบุคคลระดับเตอร์กีอารัชชิกส่งสัญญาณออกสื่อย่อมบ่งบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยังเป็นสโมสรที่นักลงทุนทั่วโลกก็อยากที่จะเป็นเจ้าของ และก็ยังเป็นสัญญาณชัดว่าทีมปีศาจแดงยังคงมีคุณค่าทางธุรกิจและแบรนด์สูงสุดในโลกฟุตบอล